พลายประตูผาถูกผูกอยู่ที่เดิมใช้ข้ออ้างตกมันเลี่ยงไม่ให้เจ้าหน้าที่ไทยหาเจอกำลังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับกรณีของพลายประตูผาช้างไทยในศรีลังกาได้ถูกนำตัวออกนอกพื้นที่วัดศรีดาลาดามาลิกาว่าเมืองแคนดีประเทศศรีลังกาโดยอ้างว่าช้างมีอาการตกมันเพื่อเลี่ยงไม่ให้เจอคณะเจ้าหน้าที่ไทยซึ่งจะเข้าไปให้การช่วยเหลือช้างล่าสุดเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 ดร.ชยานันท์ อัศวธรรมานนท์ อาจารย์ประจำสาขาพระพุทธศาสนาวิทยาลัยสงฆ์โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กชายนันท์ อัศวธรรมานนท์ ได้โพสต์ถึงพลายประตูผาอีกครั้งหลังจากที่เคยเปิดเผยเรื่องพลายประตูผาถูกพาออกนอกพื้นที่โดยระบุว่าท่านทูตประตูผาหรือไทยราชาสมชื่อสมฐานะหรือสมเพศเวทนาอย่างไหนดี 43 ปีแล้วหนอพ่อพลายเอ๋ยพ่อจะทุกข์ตรมเพียงใดไม่มีใครได้ยินเสียงที่แสนเจ็บปวดของพ่อพลายความเจ็บปวดที่ไร้เสียงน้ำตาเป็นสายเลือดเสมือนหาฝนปีแล้วปีเล่าคิดถึงแผ่นดินของเรามากเพียงใดหนอศพพ่อพลายจะฝังแผ่นดินไหนคำตอบคือแผ่นดินสิงหนมีความกระจ่างที่จะต้องอธิบายสถานที่พลายประตูผาอยู่คนที่โน่นเขาบอกว่าอยู่วัดพระเขี้ยวแก้วคนไทยจึงเข้าใจว่าเป็นวัดพระเขี้ยวแก้วที่มีพระเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุประดิษฐานแต่กลายเป็นวัดเล็กๆที่มีช้างไทยพลายประตูผาผูกอยู่โดยมีชื่อวัดอีกชื่อและมีป้ายตั้งไว้ชัดเจนริมถนนเลยแถมอยู่ห่างกันต้องนั่งรถมาเป็น10 กว่านาทีแต่ทว่าวัดนี้อยู่ในพิกัดการปกครองดูแลขึ้นอยู่กับวัดพระเขี้ยวแก้วการที่ย้ายหนีคือไม่ได้ย้ายหนีในความหมายของสถานที่ผูกช้างเพราะประตูผาตกมันเขานำมาผูกไว้บริเวณวัดเอเหล็กแห่งนี้นานเป็นเดือนแล้วแต่หนีการให้ได้พบคณะบุคคลสำคัญด้วยการปฏิเสธด้วยเหตุตกมันและมีการแจ้งว่าย้ายไปไกล 50-60 กิโลเมตรจากลังกาหลังตรวจเช็คจนมั่นใจข้อมูลว่าอยู่ที่เราไปอยู่ที่นั่นยังยืนที่เดิมหากจะไปหาถ้าเราไปเดินหาช้างพลายประตูผาทั่ววัดพระเขี้ยวแก้วเราจะไม่เจองงหรือไม่งงเพราะตำแหน่งที่ประตูผาผูกอยู่มีชื่อวัดอีกชื่อแต่วัดนี้อยู่ที่ดินของวัดพระเขี้ยวแก้วและมีชื่อวัดของทางวัดนี้เองตั้งป้ายไว้ด้วยที่ดินกรรมสิทธิ์ของวัดพระเขี้ยวแก้วกว้างมากเพราะเคยเป็นพระราชวังและอาคารสภามาก่อน